แก้ไขถูกจุด และทันเวลา <coughs> ความงามก็คืนกลับมา สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ อันนี้พามาอัปเดต หลังจากการแก้ไขทุเรียนหมอนทอง 2 ปีนะครับ หลังจากการแก้ไขจากการที่มดทำรังใต้โคนนะครับ แล้วก็พอกดินหนามากนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนหากินไม่ได้นะครับ ยอดด้วนยอดกุดนะครับ ยอดด้วนยอดกุด กิ่งก้านสาขาไม่ไปไหนนะครับ จากเคยงามๆตอนแรกๆนะครับ อันนี้เราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราคลุมหญ้าไว้นะครับ ที่โคนต้น พอโทรมแล้วค้นหาสาเหตุ ปรากฏว่า มดมาทำรังนะครับ พอกดินเป็น หนาเกือบฝ่ามือหนึ่งนะครับ หลังจากเอาดินออกแล้วดูเนี่ย หลังจากเอาดินที่ มดทำรังออกแล้ว แตกยอดสวยงาม ครั้งแรกในรอบปีเลยนะครับ จากยอดด้วนๆกุดๆนะครับ ยอดด้วนยอดกุดอย่างเงี้ย ทั้งต้นนะครับ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เอา ดินที่ มดทำรังใต้โคนนะครับ รากฝอยเขา หากินบนผิวดินนะครับ แล้วก็เมื่อมาเจอมดทำรังที่หนา ดินเหนียวดินแข็งเลยครับ ทำให้หากินไม่ได้ นี่เข้ามาแล้วนะครับ สวยงาม สวยงาม หมอนทอง ดู กิ่งก็เป็นอย่างนี้หมดเลยนะกิ่งก็เป็น ด้ามไม้กวาดหมดเลย ด้ามไม้กวาดหมดเลย ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เอารังมดออก นี่ มีออกเป็นพุ่มเลยคนนี้ โอเค เป็นสัญญาณดีครับดู หลังจากการฟื้นตัว แต่ก่อนมียอดอย่างนี้หมดเลยนะครับ ยอดสั้นๆ กิ่ง ไม่ขยายนะครับเพราะยอดทดด้วนหมดเลย ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ มดดำก็ยังเยอะอยู่นะครับมดดำไม่ทำรังข้างล่างก็ไม่เป็นไร มีรู มันจะเป็นคล้ายๆมดง่ามนะครับมดง่ามเล็กๆทำรังพอกมาโอ้โหเยอะมาก สวยงาม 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 ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวันซืนนะ จากรอคอยมานาน โอเคครับ รู้ปัญหาไว แก้ปัญหาไว มันก็มีโอกาสกลับมาฟื้นตัวสวยงามได้ รอดูกันต่อไปครับต้นนี้ ติดชายแดนเลยครับ ติดริมรั้วใกล้ริมรั้วห่างจากริมรั้วประมาณ2 เมตรกว่านะครับ เป็นมะขามนะครับทำรั้วมะขามติดชายแดนเป็นแนว อนาคตต่อไปถ้า รากมันมารบกวนก็ต้องเอา มะขามออกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ